ฮัลโหลครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้อยู่กับผมเหมียว Channel นะครับ เป็นช่องที่ไม่เกี่ยวอะไรกับแมวครับ <laughs> ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Fall Guys นะฮะ เป็นเกม Battle Royale นะฮะเป็น Battle Royale ตรงไหนก็คือแบบ มันลุกล้มคุกคานนะฮะมันแบบสามารถดึงกันอะไรชนกันล้มอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะฮะ <laughs> มันก็สนุกดีนะฮะเป็นเกมวิ่งฮะวิ่งเข้าเส้นชัยนะฮะจะเหลือคนแบบ จะเหลือแบบ จะผ่านด่านไปแต่ละด่านก็จะเหลือคนน้อยลงน้อยลงอะไรประมาณนี้นะฮะ นะมันก็สนุกดีนะฮะเราจะลองไปเล่นกันนะฮะไป เป็นห้องแบบเป็นเกมที่หาคนแบบนานนานนะครับเป็นแบบ หากว่าจะหาห้องเจอฮะโคตรนานเลยฮะ นะ ประมาณนั้นแหละฮะแต่ก็เป็นเกมแบบหัวร้อนนะฮะตลกตลกอะไรประมาณนี้นะฮะสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะฮะถ้าเล่นกับเพื่อนจะสนุกกว่าเล่นคนเดียวนะฮะแต่ตอนนี้ผมเป็นแบบ โซโล่ฮะโซโล่โซโล่อยู่นะฮะไม่มีคนเล่นด้วยฮะพอดีน้องไปโรงเรียนหมดเลยนะฮะ เราก็จะไปเริ่มแบบนี้แหละนะ อย่าเพิ่งเบื่อผมนะฮะเพราะว่าผมก็ไม่มีใครดูอยู่แล้วอะ <laughs> รอเล่นเริ่มกันเลยชุบเอาละครับ เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับไป let's go let's go โอ้ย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 แซงอะอย่าแซงอะอย่าแซงที่หนึ่งอุ้ยมีคนแซง ไปดิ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 โอ้ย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 นี่นี่พุ่ง อย่าแซงนี่อย่าแซง ไม่ได้ฮะเรายอมไม่ได้ฮะเส้นชัยต้องเป็นของเราฮะเราต้องเข้าที่หนึ่งพุ่งไปเอ้ยอย่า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 ไม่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  โหไม่มีทางไปด้วยทำไงดีอะรอตีแม่งตีได้ไหมตีไม่ได้ต้องดึง ดึงได้นะดึง แม่จ๋าแม่จ๋าขอเกาะหน่อยแม่แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าเอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ไม่ รอลองรอแบบนี้แล้วก็ไป ไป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 ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป แบบนี้ เฮ้ยทางนี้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 เอ้ยไม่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 จึ๊บจึ๊บนี่ ไม่ไปไปเข้าเส้นชัยเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเอ้ยโดด ในสุดผมก็เข้าแล้วดูเจ้าพวกนางโง่ไปเลยฮะไม่เก่งอ่ะไม่เก่งเลยนาย ดูดิของเขามีหางสีทองด้วยฮะ ไม่เป็นไรฮะหางไม่เกี่ยวฮะใส่เดี่ยวได้หมดครับแน่ เล่นยังไงวะเนี่ยด่านเนี้ย เล่นยังไงเนี่ยเฮ้ยชึบโอ้โหตีลังกาเลย เล่นยังไงเนี่ยเอาวิ่งไปวิ่งไป เอาตามเขาไปแล้วกัน ฮึบฮึบฮึบนี่โอ้ย เสียงเหมือนจะแบบจุกแน่ เล่นยังไงครับเนี่ยผมต้องทำอะไรเดี๋ยว มานี่มานี่จะไปไหน เอ้า ก็ผ่านอยู่นะฮะผมก็งงเลยเล่นไงผ่านเฉยผ่านเฉย3 2 1ไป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 เอาไปทางไหนเนี่ยไปทางไหน อย่าให้ตกไปข้างล่างหรือเปล่าฮะน่าจะแบบนั้นนะเอ้ยอย่านะอย่ามาผมอย่ามาผม ไม่ไม่ไม่อย่ามาผมอย่ามาผมเกาะไว้เกาะไว้ <laughs> ดันเขาไว้ <laughs> มานี่มานี่มานี่ไปไหนไปไหนมานี่มานี่โอ๊ยไม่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 เกือบตกไม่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 เอ้ยช้า ตกไปแล้ว ผมแพ้ มาฮะมาฮะใหม่ฮะเอาใหม่ฮะเอาใหม่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆฮะ มาฮะไป let's go let's go ไป กลัวที่ไหนกลัวที่ไหนอะว้าย <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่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 จะไม่ยอมแพ้ไปไปขึ้นไปต่อขึ้นไปต่อ ขึ้นไปขึ้นไปที่สุด นั่นแหละแล้วก็โดดพุ่ง ไม่เอาไม่เอาไม่ ผมนำโดมาแล้วนะเฮ้ยมีคนนำว่ะโอ้โหขอทำไมเก่งจังเฮ้ยนี่ไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือผมเข้าที่หนึ่งไม่ได้ ไม่เป็นไรฮะฝึกไปนานๆฮะเดี๋ยวมันก็เข้าได้เองนะเฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว <laughs> เอาไหมเอาไหมไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้หรอก ฉันไม่ยอมแพ้นายหรอก ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้โหมีคนไปถึงเส้นชัยนะฮะ เหี้ย ไม่ไม่นะไม่นะไม่นะเราต้องเป็นหนึ่งในนั้นนะไม่งั้นเราได้เข้าใหม่อีกแล้วนะรอนานนะฮะกว่าจะรอ กว่าจะหาห้องเจอเนี่ยโคตรนานนะฮะ เราต้องเข้าเส้นชัยให้ได้นะ เฮ้ยนี่เฮ้ยไปทางนี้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 ปึ๊บไม่รอช้าพุ่งไปเลยอ่ะ พุ่งไปก่อนแล้ว <laughs> คนไม่กี่คนนะฮะ นี่คุณโจรสลัด เฮ้ยเท่ว่ะ DLC หรือเปล่าพวก DLC นะฮะโอ้โหมีแต่ดีที่ DLC อ่ะไม่มีฝีมืออ่ะโอ้กระจอกอะฮะ โห หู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  ไป ไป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 ทำไมเขาไวจังวะ ไม่ได้เรายอมแพ้ไม่ได้แบบนี้แบบนี้ จะยอมแพ้ไม่ได้ไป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  อย่าบังอย่าบังฮึบฮึบ นี่นี่นี่ เอ้ยนี่นี่นี่เอ้ยอย่าโดนนะอย่าโดนอย่าโดนไม่งั้นล้มฮะนี่ผ่านมาได้ไง เฮ้ยชึบชึบโอ้ยโอ้ยเหี้ยเอ้ยเจ็ดเป็ดเอ้ย เอาใหม่เลยเอาใหม่เลยเฮ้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 ยไม่ได้ไม่ได้โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยไม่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 เอ้ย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 ไอหมอสับปะรด ชึบนี่โอ้โห โอ้ยแพ้แล้วอ่ะถามไปต่อฮะไปต่อไปต่อ โอ้ยโอ้โหทำไมเดินช้าจังวะ โอ้ ล้มเฮ้ยชึบอ้าไม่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 เออ เฮ้ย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 โดดโดดโถ ดูกันนะว่าผมจะไปถึงด่านสุดท้ายได้หรือเปล่าว้าย โอ้ย โอ้โหโอ้โห ไปไม่ถึงไหนแล้วนะ ต่อฮะต่อฮะยาวไปยาวไปฮะฮึบฮึบนี่นี่จะตีลังกาหลังโชว์เลยนะเมื่อกี้ ฮึบ เฮ้ยจังหวะนี้ต้องมาโอ้โหไม่ไม่กลับมาที่เดิม เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่อย่าล้างอย่าล้างอย่าล้างโอ้โห เย็ดเป็ดฮะ นกพิราบล้างผมไว้ โดดแล้วก็พุ่งอ้ายไม่ไม่ไม่อย่าตกเออชึบชึบนี่นี่ โอ้โหนี่นี่นี่ โอ้ย โอ้ยมาถึงตรงนี้ฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ไม่ไม่อย่าเออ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  ไปไปไปเร็วๆรีบรีบรีบไปหน่อยรีบไปเออเอ้ยจะล้มทำไมเนี่ยจะถึงเส้นชัยเลยเนี่ย นะฮะเฮ้ยจึ๊บจึ๊บนี่ไม่รอแล้ว วู้ นะเรามาดูพวกกระโปรงกันนะฮะโอ้ โอ้โหดูดิโอ้โห ไม่เก่งอ่ะไม่เก่งอ่ะ ดูดิฮะดูดิฮะ โหตก คนหนึ่งฮะอีกคนหนึ่ง โอ้เรียบร้อยฮะด่านต่อไปฮะโอ้โหไม่ใช่เรื่องยากฮะไปเริ่มกันเลยครับโหย ไปฮะไปฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปทางไหนนี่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 โอ้โห <laughs> โอ้ยโอ้ย ไปไหนจ๊ะจะไปไหนจะไปไหนนี่นี่นี่ล้างไว้ล้างไว้เฮ้ย ดูดิดูดิดูท่าดิฮะทุกคนดิดูดิ <laughs> เฮ้ยโอ้โหโอ้ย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 กวาดเรียบเลย เฮ้ยไปทางไหนเนี่ยไปทางไหนโอ้ย โอ้ยไปได้แล้ว เราอย่าเพิ่งแบบอย่าแพ้นะฮะเออ นี่นี่โอ้โหตีลังกาหลังฮะทุกคนดูดิ เฮ้ยรีบไปฮะรีบไปเราเข้าไปคนสุดท้ายก็ได้นะฮะเออเฮ้ยโอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เหลืออีกไม่กี่คนแล้วนะเหลืออีกไม่กี่คนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ แพ้แล้วฮะ <laughs> เริ่มมาต่อฮะไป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 ที่โดดโอ้ไม่ทันไม่ทันนะไม่ทัน ไม่ทันนะเอ้ยโดดนี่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 โอ้โหดูจังหวะดูจังหวะฮึบนี่นี่โอ้ยเล่นนานจะรู้จังหวะฮะเขาแพ้บ่อยนะ <laughs> โดดโอ้ยโอ้โห ไม่ไม่นะนี่ โอ้ยอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ฮึบฮึบ ทุบคอมแม่งเลย ฮึบนี่โอ้โห ต่อฮะต่อฮะ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่โอ้โห ฮึบฮึบฮึบโอ้โห หัวร้อนแล้วนะหัวร้อนแล้วนะหัวร้อนแล้วนะ หนึ่งสองสาม โอ้ยไม่อย่าตกเอ้ยอย่าตกฮึบฮึบโหเฮ้ย เฮ้ย ไปหนึ่งสองสามโอ้โห เอ้ยเอ้ยอย่า ดีมากดีมาก ฮึบ เฮ้ยฮึบนี่เฮ้ยมาโผล่ทำไมตรงนี้เนี่ย ฮึบฮึบนี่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  ฮึบฮึบฮึบนี่ถึงแล้วถึงแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวฮะ นิดเดียวนิดเดียว เฮ้ย ยังไงก็ พอแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้หัวร้อนมากฮะ ผมแพ้เลยฮะ เอาไว้ EP หน้านะครับ ไว้จะมาเล่นกับน้องนะครับ นะครับบ๊ายบายครับ